ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะ สัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวะมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะ สัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวะมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะ สัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวะมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะ สัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวะมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะ สัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวะมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะ สัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวะมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะ สัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวะมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะ สัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวะมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะ สัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวะมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะ สัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวะมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะ สัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวะมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะ สัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวะมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะ สัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวะมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะ สัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวะมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะ สัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวะมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวังมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโถ ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ
ขอปาฏิหาริย์จงเกิดแก่ผู้สวดมนต์ทุกท่านเทอญ